สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอฟยังไม่ตอบปู่ไพวงษ์หลังมาคอมเมนต์ตำหนิกลางไอจีแอฟ ทักษอรโพสต์ภาพเซอร์ไพรส์วันเกิดจุ๋ย แต่กลับโดนปู่ไพวงษ์เข้ามาตำหนิทันที 8 มิถุนายน 65 เพจไอจีของดีเจพุฒโพสต์ประกาศข่าวดีเบบีน้อยมาแล้ว โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ในที่สุดก็สำเร็จ พีเจน้อยมาแล้ว คำอวยพรที่ทุกๆคนได้อวยพรเราสองคน ตั้งแต่ตอนแต่งงาน ทั้งที่เจอต่อหน้า และอวยพรตามช่องทางต่างๆ ตลอด 3 ปีกว่า เราสองคนอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่เอาใจช่วย ส่งกำลังใจดีๆมาตลอด เขาคือของขวัญที่ดีที่สุด ในวันเกิดปีนี้ของเราทั้งคู่จริงๆ พุฒกับจุ๋ยต้องขอบคุณ FC อาจารย์พิทักษ์ พี่ป่วย พี่สน พี่หวย ทีมนักวิทยาศาสตร์ ทีมพยาบาลทุกท่านที่ตั้งใจและทุ่มเทให้เรามีวันนี้ ล่าสุด 12 มิถุนายน เป็นวันเกิดของว่าที่คุณแม่คนสวย จุ๋ยวรัทยา งานนี้แอฟ พี่สาวคนสนิท ได้โผล่เซอร์ไพรส์พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday นะจุ๋ยที่รักค่ะ หัวเราะกันทั้งคืนเช่นกัน หวังว่าจะมีความสุขกับการ entertain ของหลานนะคะ ขอให้เป็นคุณแม่ที่มีความสุขที่สุด พวกเราพร้อมเลี้ยงน้องพีเจแล้วค่ะ แต่งานนี้ไม่วาย โดนคุณปู่ไพวงษ์ตำหนิว่าทำไมไม่ใส่แมสกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ